เอาหายไปไหนกันหมดเนี่ย
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนนะ
ได้เลยเราจะรอตรงนี้
เรามาดื่มกันดีกว่า
ได้เลย แต่ก่อนดื่มเรามีอะไรจะบอกเธอ
อย่าบอกนะว่าจะสารภาพรักเรา มีอะไรบอกได้เลย
จะบอกดีไหมนะว่าเราแอบชอบเธอมานานแล้ว ช่างมันเธอบอกดีกว่าเดียวมันสายเกินไป
ทำไม เงียบล่ะ กุ๊กกิ๊ก
คือฟ้าเราแอบ
แอบอะไร รีบๆบอกสิ
ชอบ
นี่พวกแกทำอะไรปีโป้
หาเสียงอะไรกันไปดูดีกว่า
เราแอบชอบเธอก็แค่นี้ทำไมไม่พูด รอเราด้วยฟ้า
นี่พวกแกทำอะไรน้องฉัน
เราเปล่านะก็ไออุปาบังคับเราทำ
เอาไอ้เป็ดมึงยังบอกเลยจะทำพร้อมกัน
ไม่ต้องเถียงกันลงมาหากูข้างล่าง
ตัดภาพมาข้างล่าง
ทำไมพวกมึงทำกับน้องกูแบบนี้
พวกเราขอโทษคือพวกเราเมา
มองมันโจอ่ะ
มึงกระโดดได้ใจกูมากเลยเจมส์
อย่าหาข้ออ้างว่าเมา เพื่อจะเอากับใครก็ได้หรอ พวกมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
พวกเราขอโทษนะฟ้าให้โอกาสเราหน่อย
เสียแรงที่เป็นเพื่อนกันหลายปี รีบออกไปก่อนกูจะแจ้งความจับข้อหา นี้กูจะบอกน้องยังไงดีเนี่ย ความผิดฉันที่พาเพื่อนมาแล้ว น้องต้องโดนแบบนี้
ไม่ใช่ความผิดเธอหรอก ใครจะไปรู้ว่าสองคนนั้นจะทำเรื่องแบบนี้
อ้าวพวกพี่มาตอนไหนเนี่ย ทำไมสีหน้าแต่ละคนดูเครียดจัง แล้วพี่โอป้ากับพี่เป็ดไปไหนละ ผมไปนอนตอนไหนก็ไม่รู้
คือปีโป้พี่มีอะไรจะบอก เพื่อนพี่สองคนนั้นคือ พวกเขาจ้า
อะไรพี่
ไม่บอกดีกว่าเดียว น้องจะมีปู่ไม่รู้ดีละไม่มีอะไรคือเขาเมาแล้วขอกลับก่อน
ฟ้ากูมีอะไรจะบอก กูรักน้องมิงกูจะขอน้องมันแต่งงานได้ไหมวะ กูสัญญาจะดูแลน้องมันเป็นอย่างดีเลย
มึงก็นิสัยดีนะแต่เรื่อง นี่ถามปีโป้เองเถอะ
ปีโป้แต่งงานกับพี่นะ
เออคือไม่แต่ง ไม่แต่งกับพี่แล้วจะแต่งกับใครละห้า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 
ตกใจหมดเลย
หอมเลยหอมเลย
หอมเลยหอมเลย
งั้นเราไปนอนดีกว่าห้าร้อยห้าสิบห้า
ได้ครับเบบีของพี่
แม้น้องพี่ร้ายไม่เบานะเนี่ย ว่าแต่เธอจะบอกอะไรเรานะ กุ๊กกิ๊ก
ขยับมาใกล้ๆเราสิ เราขอบเธอนะชอบมานานแล้วด้วย
ฉันก็ชอบเธอมานานแล้ว ฉันรอแค่เธอเมื่อไหร่จะบอกแค่นั้น
นั้นเราขืนห้องดีกว่า
จรา
จบแล้วนะทุกคนช่วงนี้ต่อละครช้าขอโทษด้วยนะติดงาน ขอบคุณที่รับชมจนจบอยากให้แนวไหนเม้นบอกมาเลยนะรักทุกคน